ครับเราจะทำต่อนะครับ เอาโฟลเดอร์ของนักเรียนมาลงที่เดสก์ท็อปเหมือนเดิมนะครับ เสร็จแล้วดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน เราจะมาทำต่อที่ห้านะครับ ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ คราวที่แล้วเราทำถึงผู้จัดทำนะครับ วันนี้เราก็จะทำต่อนะครับครับก่อนเราทำถึงผู้จัดทำ วันนี้เราจะทำที่บทเรียนนะครับ บทเรียน ดับเบิลคลิกที่บทเรียนนะครับ เส้น flow line บทเรียนก็จะออกมานะครับ เราก็เอาอันดับแรกเอาเสียงมาใส่ก่อนนะครับ เสียงนะครับ ซาวนะครับซาวรู้สึกว่าเป็นซาวสามนะครับ ครับ เราก็ import เสียงเข้ามาครับ import เสียงนะครับโฟลเดอร์ของเราแล้วก็มาที่เสียง มาที่ button ก็ได้นะครับ มาที่ button เอาเสียงเข้ามานะครับหนึ่งเสียงครับ import เข้ามา ถ้าเอาเสียงเข้ามาแล้วอย่าลืมเปลี่ยนที่ timing นี่นะครับ จาก wait to done นี่เราก็ต้องเปลี่ยนเป็น concurrent นะครับ เพื่อให้เล่นกับไอคอนอื่นได้ จากนั้นเราเอาพื้นมาใส่ก่อนนะครับ นี่นะครับ พิมพ์คำว่าพื้น ครับดับเบิลคลิกที่พื้น ตรงนี้เราก็ import เข้ามานะครับ insert image import ไปที่โฟลเดอร์ของเรานะครับ ไปที่ภาพประกอบ ไปที่ภาพพื้น ความรู้นะครับ เลือกเข้ามาหนึ่ง ภาพนะครับ Import เลยนะครับ Import โอเคแล้วนะครับ ย้าย ให้มันเต็มจอ เราสามารถหดได้นะครับ คือหดตรงมุมเหลี่ยมนี้ เพื่อให้ความสมดุลโอเคนะครับ ย้ายนะครับ นะครับ อันนี้เราก็ใส่พื้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนะครับ เราจะทำใส่ framework นะครับ ตรงนี้ ให้คลิก framework มาใส่ก่อนนะครับ จาก framework แล้วเราก็เอา map มาใส่ map ตรงนี้นะครับ ใส่ด้านข้าง อันนี้ก็จะพิมพ์คำว่าหน้าหนึ่ง เอาใส่อีกนะครับ หน้าสอง ครับ อันนี้ก็จะเป็น หน้าสาม ครับ หน้าสี่ หน้าห้านะครับเราก็จะทำทั้งหมด ยกตัวอย่างมาห้าหน้านี่ครับ จากนั้น ที่ Framework นะครับเราลอง restart ดูนะครับ ลอง restart ดูนะครับ ตรงบทเรียนนะคลิกบทเรียนนะครับ ครับบทเรียนก็จะเข้าหน้านี้แต่เนื้อหาเรายังไม่ใส่สักหน้านะครับ ตรงนี้เราจะเอาเฉพาะปุ่มแถวข้างล่างนะครับ ข้างบนเราจะทิ้งหมดวิธีการก็คือเราต้อง มาที่ Framework นะครับ ดับเบิลคลิกที่ Framework นะครับ ตรงกรอบตรงนี้เราจะเอาทิ้งนะครับคลิกที่กรอบคลิกที่ไอคอน ตรงนี้นะครับแล้วเราก็ delete ทิ้งนะครับ คลิกที่สามแยกนะครับสามแยกตรงนี้สามแยกตรงนี้ก็คือ ปุ่มย้อนกลับตรงนี้นะครับเราไม่เอานะครับเราก็ delete ทิ้ง คลิกสามแยกปุ่มต่อมานะครับ อันนี้คือค้นหาแต่ละหน้าของเรามีจำนวนแค่ห้าหน้าไม่จำเป็นต้องค้นหามาก เราก็ ทิ้งนะครับ ส่วนตรงนี้ค้นหานะครับค้นหาคำศัพท์เราไม่จำเป็นครับเพราะมีจำนวนน้อยหน้าทิ้งนะครับ คลิกสามแยกต่อไปนะครับ framework นี้เราก็ไม่ต้องการนะครับ ก็ delete ทิ้งนะครับ เราต้องการเพียงสี่ปุ่ม นะครับดังนั้นเราก็ ทำการสร้างปุ่มสี่ปุ่มนี้ให้สมบูรณ์แบบนะครับก็คลิกที่ สามแยกนะครับ เสร็จแล้วมาเปลี่ยน cursor ตรงนี้นะครับ เปลี่ยน cursor เอาให้เป็นรูปมือชี้นะครับเหมือนกับที่เราทำปุ่มต่างๆที่ผ่านมา คลิกปุ่มถัดมานะครับ เปลี่ยน cursor ให้เป็นรูปมือชี้นะครับโอเคนะครับคลิกปุ่มต่อมา เปลี่ยน cursor เป็นรูปมือชี้ โอเคนะครับปุ่มสุดท้าย ปุ่มไปหน้าสุดท้ายก็เปลี่ยน cursor ครับ โอเคนะครับ จากนั้นเรา restart นะครับ เรา restart นะครับ คลิกที่บทเรียนนะครับ เสร็จแล้วก็ไปที่ Control Panel นะครับ จุดชั่วคราวครับ เราย้ายก่อนนะครับ ย้ายให้อยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่างก็ได้นะครับ แล้วแต่ต้องการจะใส่ เพื่อให้ได้พื้นที่นี้ใส่เนื้อหาได้อย่างเต็มที่นะครับ เอาแล้วนะครับ อันนี้เราก็ ลอง restart ดูนะครับ บทเรียนนะครับ เราได้พื้นที่แล้ว เราได้ปุ่มแล้วนะครับ ซึ่งแต่ละหน้าเรายังไม่มีนะครับ แล้วก็ ต่อไปเราไปทำแต่ละหน้านะครับ หลังจากที่ได้ปุ่มแล้วเราก็ทำแต่ละหน้า แต่ละหน้านี้เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราไป Copy Copy ผู้จะทำนะครับ ตรงนี้นะครับ ดับเบิลคลิกที่ผู้จะทำ นะครับ เราทำการ select select ทั้งหมดนะครับ ก็ Copy นะครับ Copy จากผู้จะทำ เสร็จแล้วเอามาใส่ที่บทเรียนนะครับ ดับเบิลคลิกที่บทเรียน ดับเบิลคลิกที่หน้าหนึ่ง นะครับ จากหน้าหนึ่งแล้วเราก็ทำการวางเลยนะครับ วาง เพจลงไปนะครับ อันนี้นะครับ เพจลงมานี่เลย นะครับ ตรงพื้นเรามีพื้นอยู่แล้วเราไม่ต้องการนะครับ คลิกพื้นตรงนี้แล้วก็ delete ทิ้งเลยนะครับ delete ทิ้งเลยนะครับ เสียงพวกนี้ยังไว้คงเดิมอยู่นะครับ ดับเบิลคลิกที่ข้อความนะครับ ดับเบิลคลิกที่ข้อความนะครับ ตรงนี้เราจะ พิมพ์คำว่าหน้าหนึ่ง ครับ เปลี่ยนจากผู้จัดทำทั้งหมดมาเป็นหน้าหนึ่ง นะครับหน้าหนึ่งส่วนข้อความนั้นเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังนะครับ ย้ายมาไว้ที่มุมนะครับย้ายไว้ที่มุม ครับหน้าหนึ่ง นะครับ เราก็ ทำการ Copy ทั้งหมดนี้นะครับ ตรงเสียงนี่เราอาจจะเปลี่ยนก็ได้นะครับ เสียงตรงนี้ ครับ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้นะครับครอบ select ทั้งหมดนะครับ select หน้าหนึ่งทั้งหมด copy นะครับ copy select หน้าหนึ่งทั้งหมด ไปหน้าสองเลยนะครับ ไปหน้าสองของบทเรียน ดับเบิลคลิกที่หน้าสอง ทำการวางครับ วาง พอเปลี่ยนตรงนี้จากข้อความนี้ก็จะเปลี่ยนเป็น อันนี้หน้าสองนะครับ เมื่อกี้เราก็ลืมเปลี่ยนที่หน้าหนึ่งนะครับ ไม่เป็นไร ดับเบิลคลิกไปข้างในครับ เปลี่ยนจากหน้าหนึ่งตรงนี้เป็น หน้าสองนะครับ สอง นะครับ ต่อไป เราก็ไปหน้าสามต่อนะครับ วางเลยนะครับเพราะเรา copy หน้าหนึ่งมาแล้วนะครับเปลี่ยนจากข้อความนี้ก็จะเป็น หน้าสาม นะครับดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน เป็นจากหนึ่งเป็น สามนะครับ เป็นจากหนึ่งเป็นสาม เราก็จะได้หน้าสามแล้วนะครับ หน้าสามปิดหน้าสามไปต่อไปหน้าสี่ ก็ทำการเพจลงไปนะครับ จากข้อความนี้ก็จะเป็น หน้าสี่ หน้าสี่ ดับเบิลคลิกเข้าไปข้างใน จากนั้นเปลี่ยนหน้าหนึ่งนี่ก็เป็นหน้าสี่นะครับ นี่นะครับทำง่ายๆนะครับ จากหน้าสี่แล้วเราก็ไปทำหน้าห้าหน้าสุดท้ายนะครับดับเบิลคลิกแล้วก็ วางนะครับ วางนะครับ จากนี้ก็เป็นหน้าห้านะครับ ดับเบิลคลิกหน้าห้านะครับเปลี่ยนข้างในนะครับเปลี่ยนข้างใน นะครับ ก็จะเป็นห้านะครับ ก็เป็นหน้าห้าคราวนี้เราก็ได้ห้าหน้าแล้วนะครับ เดี๋ยวเปลี่ยน ที่หน้าหนึ่งนี้ เรายังไม่ได้เปลี่ยนตรงนี้นะครับเดี๋ยวเปลี่ยนเป็นหน้าหนึ่งก่อน หน้าหนึ่งนะครับข้างในนี้เปลี่ยนแล้วนะครับ ข้างในหน้าหนึ่งนะครับเรียบร้อยนะครับ ลองรีสตาร์ทดูนะครับ ลองเข้าบทเรียน นะครับนี่ก็หน้าหนึ่งไปแล้วลองไปหน้าสองนะครับลองคลิกสอนตรงนี้ไป ครับนี่ก็คือหน้าสอง อันนี้ก็คือหน้าสาม หน้าสี่นะครับ หน้าห้า ย้อนกลับมาหน้าแรก นะครับหน้าที่หนึ่งลองไปหน้าสุดท้ายนะครับลองดู นะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์ เราก็ทำการเซฟเลยนะครับ save as ก็จะเป็น หกนะครับ เป็นงานชิ้นที่หก ชิ้นที่หกนะครับก็ทำการเซฟ ครับ เช่นที่หกก็มีเพียงแค่นี้นะครับ ซึ่งก็เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่ปิดโปรแกรมแล้ว ก็เอาไฟล์ที่หกนี้นะครับ เฉพาะไฟล์นี้ไปไว้ใน Handy Drive ในโฟลเดอร์เดิมนี่นะครับ ก็วันนี้ก็เพียงแค่นี้นะครับ